ขับรถอยู่อย่างเงี้ยดม
จะได้ได้กลิ่นเบนอย่างงี้เหรอเดี๋ยวไปดมแมวดิ
เออ
เฮ้ย
เออใช่เล่าให้เพื่อนๆฟังเลยคือ
อีกแล้วเหรอ
คือคือเบสเขาจะมีกลิ่นแบบว่าเอกลักษณ์ของเขามากวันนั้นใช่ปะที่เขามาอุ้มแมวผมอะแล้วอีกวันหนึ่งอะ
ก็คุณเล่าไปแล้วไง
นะเล่าไปแล้วเหรอ
เออ
อ้าว
เล่าอีกรอบก็ได้สำหรับคนที่แบบไม่รู้
คนที่มาใหม่คนมาใหม่ไหม
คนมาใหม่ไม่คือแบบว่าเบสอะมาอุ้มแมวผมใช่ปะเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งอะผมไปเล่นกับแมวแบบว่าในฟาร์มมันเล่นได้กลิ่นเบสเลย
แล้วทำไงต่อ ทันใดนั้น
อาบน้ำเลย <laughs> ล้อเล่นก็เลยก็เลยแบบว่าเออเล่นกัน
เอาเอาเอาช็อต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 เลยช็อตเลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอา เอา เอา
ช็อตเฉย
ไม่ก็
เขาชอบทำให้ผู้หญิงงอนนะคะเห็นปะเขาชอบเล่นอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่เคยงอนเขานะ
เออ เออผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ผู้หญิงงอนนะครับจริงๆแล้ว ผมแค่แซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาแบบเวนันน่ะ
เออแบบว่าผมชอบ หยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นสไตล์ของผมแหละครับเหมือนกันในช่องผมไม่ค่อยมีสาระอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบเฮฮา
แล้วชีวิตจริงมีสาระไหม
มี
เออ
ถ้าถึง